รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee ในเวลาใหม่ สี่ทุ่มครึ่งแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ในช่วงนี้หนึ่งในเรื่องที่เป็นกระแสระดับโลกก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่ Donald trump ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ไปลงนามอนุมัตินโยบายปิดกั้นผู้อพยพชาวมุสลิมจาก เจ็ด ประเทศค่ะ ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกับวงการ ไอ ที เลยนะคะ แต่ว่าก็ทำให้วงการ ไอ ที สั่นสะเทือนไม่ใช่น้อยเลยค่ะ เมื่อเหล่าบรรดาบิ๊กบอสของบริษัท ไอ ที ชั้นนำระดับโลก ต่างออกมาแสดงท่าทีต่อเรื่องนี้กันค่ะ โดยทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ได้เขียนบันทึกถึงพนักงานว่า บริษัทตระหนักถึงความสำคัญของผู้อพยพ และ Apple ก็ไม่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีบรรดาผู้อพยพมาทำงานให้พร้อมแสดงจุดยืนไม่สนับสนุนนโยบายดังกล่าวค่ะ ด้าน ซี อี โอ ของ Microsoft ก็เขียนบันทึกลง LinkedIn ว่า ในฐานะที่เป็นทั้ง ซี อี โอ และเป็นผู้อพยพด้วย จึงเห็นประโยชน์ของผู้อพยพที่มีต่อบริษัทและต่อสังคมโลก และประกาศสนับสนุนผู้อพยพต่อไปค่ะ ส่วน มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Facebook ก็โพสต์ลง Facebook ว่าเขารู้สึกเป็นกังวลกับนโยบายนี้ โดยพ่อแม่ของเขาก็มาจากเยอรมนี ออสเตรีย โปแลนด์ ส่วนพ่อแม่ของภรรยาก็เป็นผู้ลี้ภัยจากจีนและเวียดนาม สหรัฐคือพื้นที่ของผู้อพยพ และเราควรจะภาคภูมิใจค่ะ ส่วนแจ็ค ดอร์ซี่ ซี อี โอ Square และเป็น ซี อี โอ Twitter ก็ได้ทวีตว่าเขาเป็นกังวลต่อนโยบายนี้ บรรดาผู้อพยพที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กมีส่วนสำคัญในการสนับสนุน Square อีกทั้งเขายังห่วงผลกระทบด้านเศรษฐกิจ และประกาศสนับสนุนผู้อพยพต่อไป นอกจากนี้ Twitter ก็ยังทวีตประกาศว่า Twitter เกิดขึ้นได้จากผู้อพยพหลากศาสนา พวกเราจะอยู่ข้างผู้อพยพเสมอค่ะ นอกจากนี้พนักงาน Google กว่า สองพัน คนยังรวมตัวกันประท้วงที่สำนักงาน Google ทั่วโลกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นท่าทีของบริษัท ไอ ที ยักษ์ใหญ่ของโลกที่ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ ก็คือต่อต้านนโยบายของทรัมป์ค่ะ และมาติดตามข่าวสำคัญอื่นๆกันค่ะ True Vision ออกชี้แจงหลังจากมีกระแสออนไลน์ว่าจะมีการยกเลิกช่องเพิ่ม สิบเอ็ด ช่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยกเลิก หก ช่องในเครือ เอช บี โอ นั้น True Vision ชี้แจงว่าการยกเลิกทั้ง สิบเอ็ด ช่องรายการเป็นเรื่องเก่าที่ได้ดำเนินการตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาแล้ว เนื่องจากเจ้าของช่องรายการเกือบทั้งหมดได้ยุติการให้บริการในประเทศไทย และจะทยอยยุติการออกอากาศในภูมิภาคเอเชียตามสัญญาที่จะสิ้นสุดในแต่ละประเทศ ซึ่ง True Vision ได้แจ้งกสทช.อย่างถูกต้อง รวมทั้งได้แจ้งลูกค้า สามสิบ วันล่วงหน้าแล้วค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดตัวบริการจองตั๋วซื้อตั๋วรถไฟผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยระบบ e-ticket หรือ อี ที เอส อาร์ ที ชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคาร และบัตรเดบิตของธนาคารกรุงเทพ โดยสามารถจองตั๋วโดยสารได้ผ่านเว็บไซต์ railway dot co dot th หรือที่ ไทยเรลเวย์ทิคเก็ต ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรมทรัพย์สินทางปัญญาเปิดตัวแอป ดี ไอ พี e-Service ใช้ค้นหาตรวจสอบสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้า และขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ให้ประชาชนได้ค้นหาผ่านสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android Lego เปิดตัว Lego Life เป็นโซเชียลมีเดียสำหรับเด็กๆ ที่มีความคล้ายคลึงกับ Instagram ให้เด็กๆ ได้อัปโหลดภาพอะไรก็ได้ตามความคิดสร้างสรรค์ ยกเว้นภาพเซลฟี่ เนื่องจาก Lego Life ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของเด็กๆที่ใช้งาน ฝาก Instagram ได้เริ่มทดสอบฟีเจอร์ใหม่ ฟีเจอร์โพสต์อัลบั้มภาพแล้ว โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ โครงการค้นหานักนวัตกรรมในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ธุรกิจด้านเทคโนโลยี เปิดรับสมัครแล้ว ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมทริปดูงานเทคโนโลยีในต่างประเทศ สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการและการรับสมัคร ดูได้ที่เว็บไซต์ สามารถ เอส ไอ เอ ดอท คอม ค่ะ เยาวชนคนไทยคนไหนมีฝีมือรีบสมัครกันเลยนะคะ และรายละเอียดที่เราพูดไปทั้งหมดวันนี้ค่ะ ก็ยังดูกันได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้า ฟอร์จูนทาวน์ ย่านพระรามเก้า อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ